สวัสดีพี่ๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านค่ะ พบกับ Daily Trading Analysis บทวิเคราะห์ทองคำรายวันประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ค่ะ วันนี้อาจจะวิเคราะห์ช่วงเย็นหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าบ่ายเนี่ยถ้าทูติดธุระนะคะ ก็เลยมาวิเคราะห์ช่วงเย็น ทีนี้ช่วงเย็นโอเคแหละ มันยังไม่ได้ทำการ break out ไปอย่างใดนะคะ ตอนนี้ถ้าทูวิเคราะห์อยู่ time frame 4 ชั่วโมงอ่ะมาดูซิว่าตอนนี้กราฟทองคำณปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้วิเคราะห์อยู่ที่ประมาณช่วงจะทุ่มหนึ่งแล้วอีก 7 นาทีเนี่ยก็จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะอ่ะตอนนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ จาก high บริเวณนี้อ่ะ high มันก็ต่ำลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ เอ๊ะ แต่ว่าถ้าทูมองว่า เอ๊ะทำไมตรงนี้เนี่ยมันเกิด break out base นิดหน่อยออกไปนะคะ ถ้าทูก็เลยคาดการณ์ว่า เอ้ย โอกาสที่เขาจะกลับมาที่บริเวณเดิม อาจจะมีก็ได้นะคะทุกคน บริเวณเดิมคืออะไรก็คือเป็น high 1 high ที่บริเวณด้านบนนี้ ตรงนี้นะ แล้วก็จุดที่2นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ใกล้เคียงที่สุดเลยก็คือบริเวณ high นี้ ใกล้มากๆ ตอนนี้เกือบขึ้นจะมาถึงแล้วนะจะถึงแล้วนะคะ เอ๊ะ เรามาดูซิว่ามันจะมีโอกาสที่จะแรลลี่ขึ้นต่ออีกหรือเปล่านะคะสำหรับตอนนี้เทรนด์ที่ถ้าทูมองเนี่ยมันก็โอเคแหละ ในฝั่งเทรนเล็กๆเนี่ยใน time frame เล็กๆ อย่างเช่นพวก 1 ชั่วโมง 30 นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่ำลงไปเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ เป็นเทรนย่อยในเทรนหลัก ส่วนเทรนหลักของเขาเนี่ยก็ยังเป็น sideway ขนาดกรอบใหญ่ๆอยู่ ก็อาจจะเป็นลักษณะของ pattern ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเราลากจาก low ตรงนี้มาหา low ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีการบีบตัวเป็นกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทีนี้วันนี้ทัทูก็ยัง bias ไปฝั่งขาขึ้นอยู่เช่นเคยนะคะ แล้วก็ด่านที่มันใกล้ที่สุดตอนนี้คิดว่าตรงนี้น่าจะมีจุดสำคัญนัยสำคัญเลยนะคะก็คือที่ 3442ถึงประมาณสัก 3450 ประมาณนี้กรอบนี้คิดว่ามันน่าจะขึ้นมา test ได้ก่อน ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมีแท่งเทียนที่เกิดเป็น reject เยอะๆ reject เยอะๆคืออะไรคือปลายไส้เยอะๆมีแบบการทิ้งไส้นี่อย่างเงี้ยมีการกระจุกเยอะๆเนี่ยโอกาสที่มันจะ drop ลงก็จะมีแต่ว่าตอนนี้ด่านมันค่อนข้างจะใกล้มากๆพี่ๆถ้ามันขึ้นมาได้เนี่ยถ้าทูคิดว่าโอกาสที่มันจะมีฉลับอะมันจะมีฉลับออกมาอาจจะทิ้งไส้ก็ได้ หรืออาจจะไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยถ้าเบรกออกมาแบบนี้นะคะ แล้วถ้าขึ้นไปแล้ว breakout บริเวณ 50 ได้ โอกาสที่เขาจะขึ้นไปสักประมาณ 3500 เนี่ยมันจะมีมากๆเลยนะคะก็คือด่านเดิมของเขานั่นเองที่เขาขึ้นไปนะคะ ก็มารอดูกันว่าวันนี้จะออกมาในทางไหน หรือว่าเขาอาจจะ base ออกข้างอยู่อีกหรือเปล่านะคะ ก็คือบริเวณอย่างนี้ก็ทำเป็น flag บริเวณนี้กรอบ flag มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นเขาอาจจะเล่นรอบในกรอบไปก่อนก็ได้นะคะ อย่างเช่นแบบเล่นรอบอย่างเงี้ยไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะ เล่นไปก่อนแล้วอาจจะ take อีกรอบตรงนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า 3450 เนี่ยถ้าผ่านไม่ได้เขาอาจจะมีโอกาสที่มันจะ drop ลงมานะคะ แต่ว่าให้ดูตามด่านตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเขา drop ลงมา อาจจะ drop ลงมาแค่ประมาณโซนนี้ก่อนนะคะ แล้วมารอดูกันว่าถ้าเขาสามารถยืนเหนือต่ำกว่ายืนเหนือกว่า 3432 ได้นะคะ ก็อาจจะไปต่อ แต่ถ้ามีการย่อลงมา แล้วไม่สามารถผ่าน 3432 ได้โอกาสที่เขาจะมีการ take ต่อก็จะมีสูงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับภาพรวมของทองคำในวันนี้ แต่ว่าวันนี้ถ้าถูกคิดว่าถ้าเขายังไม่มีการ break out ออกมา เช่นแบบแท่งแท่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะถ้ายังไม่มีการ break out ออกมาเนี่ยก็คิดว่าเขาน่าจะเล่นรอบในกรอบนี้ไปก่อนนะคะ หรือไม่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยถ้าอยู่ดีๆ ราคาตกลงมาต่ำกว่าระยะประมาณสัก 3 3 4 1 5 เนี่ยให้ทูคิดว่าอาจจะมีโอกาสฉลับลงมาที่บริเวณ 3383 ก็ได้ แต่ถ้าฉลับลงมาที่บริเวณ 3383 ได้ เขาจะกลับมาเล่นรอบบริเวณกรอบนี้นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าทูมองว่ามันอาจจะขึ้นได้อยู่ อาจจะขึ้นมาที่ประมาณสัก 3448 นะ 3450 ตรงนี้ก็ได้นะคะ เอาด่านใกล้ๆก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้แผนมีประมาณนี้นะคะ ทุกท่านนะวันนี้อาจจะอัปเดตค่ำหน่อยนะคะ แต่ก็ยังไงก็มาเนาะ <laughs> นะมาช้าดีกว่าไม่มานะคะ โอเคสำหรับวันนี้ทัทูขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วก็แผนมีประมาณนี้ ถ้ามันยังไม่ break out ก็เล่นในกรอบไปก่อน แต่ถ้ามัน break out แล้วให้ follow ตามไปนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่อยากจะ follow ตามรอดัก sell ที่บริเวณด้านบนได้ แต่ sell ในที่นี้ต้องเกิดการ reject แบบนี้เยอะๆก่อนนะ เกิดการ reject อย่างนี้ก็คือตรงนี้นะคะ เนี่ยเกิดการปฏิเสธของราคาเยอะๆ ก็คือไส้ที่มันแบบเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ มีหลายๆแท่งเยอะๆอย่างเงี้ยก็อาจจะรอ sell ได้นะคะ แผนมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน แต่ถ้าเขายัง break out ขึ้นไปต่อได้ตรงนี้ก็นั่นเลยค่ะ ด้านบนเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีทัทูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย